สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Soundless นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ Honda Accord คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับทางร้านครับ เดี๋ยวไปดูยางเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมจะแบนลงไปอย่างนี้ แบนลงไปมากนะครับ แล้วก็จะเสื่อมสภาพลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่นะครับ ปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ ดึงได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเทียบยางจากทางร้านเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นยางจากทางร้านที่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมจะหนาขึ้นมากเลยนะครับ นี่ แล้วก็มีรูนะครับ อยู่ตามตัวยางครับ ก็จะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับเราใช้กระดาษนะครับ นี่นะครับ ปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ นี่ครับ ดึงออกยากนะครับ ถ้าดึงแรงก็ขาดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าดึงออกยากนะครับ ทางร้านจึงรับประกันได้ว่ายางจากทางร้านนะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบนี้นะครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ